กระจอนกระจอนทุกคนนี่แต้มที่สองโอ้ยมาขนาดเลยมือนี่นะแต้มที่สองเลย นี่ ทุกคนโอ้ เป็นตัวผู้ป่ะนี่ตัวผู้เนาะทุกคน แต้มที่สองเลยทุกคนมาแล้วมาแล้วทุกคน นี่ นี่พองหัวเลย โอ้มาแล้วมาแล้ว กระจอนเนาะทุกคนนี่เป็นกระจอนนี่ ทุกคน เอาอีกแล้วจัดอีกแล้วจัดอีกแล้วหมานหมาน นี่ นี่จัดอีกแล้ว หนีบเลยเข้าหัวเลย โหด แต้มที่สี่ของมือนี่ นี่เลยนกตืมแล้วก็ได้โตนี่ตืมสองโตเนาะ ได้ตืมอีกสองโตกระจอนเนาะ กำนวนเฉลี่ยเป็นสี่โตแล้วปะเนี่ย ทุกคน สบายดี เอฟ ซี หมดทุกคู่ทุกคนเนาะ วันนี้เราก็มาวางกับดักนกอีกเนาะ แต่ว่าตอนนี้เราดักแล้วเลยเนาะทุกคนดักเสร็จไปทีมห้อยแล้ว ตอนเราดักเราบ่ได้ อัดคลิปบ่ได้ถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะ เฮาสิพา เอฟ ซี ทุกคนไปยามเบิ่งเนาะ ใส่เอาคืนทางนี้ทุกคน มาไกลเติบมือนี้นะ มาก็มีแต่ภูแต่ผาเนาะ โอ้ โห ทุกคนยินเสียงนกกรงหัวจุกห้องอยู่ลุ่มพุ่นนะ ปิดเปี้ยวปิดเปี้ยวอยู่ ถ้าเบิ่งลายมือเขาจึงมาดัก มาต่อเนาะ ไปทุกคน พยายามกับดักนกนำเฮาเลยเนาะ ได้เข้ามาหดในป่าเลยเนาะ ไป เมื่อนี้เฮาซาวอันเนาะกับดักเฮาเฮาวาง มาลุ้นเบิ่ง <coughs> มาสามคนมือนี้แยกกันไปคนละทาง นี่หลังแรกทุกคน อ่ะ นี่หลังแรก อ้าวมานอยู่ทุกคน นี่ จัดไปเลยนี่ นกสีฟ้าอันนี้นะ นี่ นี่ทุกคนมาเลยจัดไปหลังแรก ไปเก็บเอากันเนาะทุกคนแล้วยามหลังต่อไป ลุ้นไปนำกันเนาะเพราะว่าซาวหลังเนาะกับดักเฮามือนี่ เมื่อกี้ยามหลังแรกได้แต้มหนึ่งเลย ไปลุ้นเนาะหลังที่สอง ซาวหลังกับดักมือนี่ เบิ่งหลังที่สองทุกคน <coughs> นกยังบ่มาเนาะหลัง ยังคือเก่าไปไปต่อทุกคน ต่อเลย อ้าวทุกคน ถึกตัวยังอันนี้ ทุกคนเอ้า ตัวยังเนาะอันนี้ทุกคน โอ้มาแล้วมาแล้วทุกคน นี่ นี่เข้าหัวเลยโอ้มาแล้วมาแล้ว กระจรเนาะทุกคนนี่เป็นกระจรนี่ ได้เลยมาแล้วทุกคน ดักนกได้กระจรมานี่ มานมาน นี่ นี่ นี่ทุกคนไปเอาก่อนเนาะหางก่อนนกกำลังมา นกพลมาออกไปยามหลังไม่เนาะทุกคน โอ้ทุกคน โคตรเมื่อยเลยยังไม่ได้กินข้าวเนาะ ใส่แล้วก็เลาะยามเลย เอากลับหลังนี่คือลั่น เอา ลั่นเป้าทุกคน เดี๋ยวได้ไหม ว่าบุทึกนกใช่ไหม เอ้ย ลั่นเป้าใช่ไหม เอาหางก่อนทุกคน อ่ะมันรุนหลังลุ่มนี่เนาะ หลังเทิงเมื่อกี้ เห็นแต่คนสองนกบ่เห็น ฮะ เนี่ยทุกคน นกคือนอนอยู่นอก อ่ะกลับอยู่พอกลับโอหัวขาดเนาะ นี่ทุกคนเอ้ย มานี่แหละหลังนี่กะ นี่ นกนะ เอา ขออนุญาตหางก่อนเนาะทุกคน ไปลุ้นหลังต่อไปเนาะ นี่ทุกคน หลังนี่ก็มาอีกเนาะ โอ้ ยังมีนกอยู่ลุ่มนู้น นี่หลังนี่ หัวขาดอีกเนาะโอ้ กลับนะ หลังจากหลังเทิงกันได้นกกันนะเนาะ นกขี้เย็นมาหลังนี่กะนกกระจอกฟ้าทุกคน นี่หมดเต็มเลย เอากันเนาะทุกคน อยู่ในป่าดงคือว่ามืดเนาะ ไปเก็บเอา รุ่นหลังต่อไปอีกเนาะทุกคน หลังนี้ยังบ่ถึกเนาะทุกคน ที่ก็ได้นกสี่ห้าตัวแหละมาหลังนี้ยังบ่ถึกคน ยังลงเลาะไปลุ่มพุ่นต่อเนาะทุกคน พังเสียงน้ำตกอยู่แถวพุ่นแหละ ลงไปฮอดลุ่มพุ่นแหละไป ลงไปยามน้ำกันเลยเนาะทุกคน โอ้ คนฮ้อนเลยทุกคนเอ้า จึกตัวอย่างอีกเลยทุกคนนี่ เอ้า อ้าว ฮะ ถึกเลยทุกคนแต้มที่สอง กระจอนกระจอนทุกคนนี่แต้มที่สองโอ้ยมาขนาดเลยมือนี่นะแต้มที่สองเลย นี่ ทุกคนโอ้ เป็นตัวผู้ก็นี่ตัวผู้เนาะทุกคน แต้มที่สองเลยทุกคน มานมานมือนี้นะ ไปเก็บเอาก้อนเนาะทุกคนเก็บเอา ยามล้างตัวไป กระจอนสองเลยมือนี้ อ้าวทุกคน หลังนี้บ่เห็นกลับ เฮ้ย อ้าว เฮ้ยบ่เห็นกับดักเอาทุกคน นี่นี่นี่ทุกคนตกอยู่นี่โอ้ถึงนกอันนี้หมดจื้ออีกแล้ว ถึงนกมันหมดใจจื้อไป นี่เนาะทุกคน มานี่แหละตัวนี้ ไป โอ้นกกำลังมาหลายทุกคน เอานกก่อนหางก่อนเสียงมาจนเต็มเลย มาลุ้นหลังสุดท้ายนำกันทุกคน แต่ว่ากลับบ่เห็นอยู่วงเนาะ ว่าสิถึกนกเนี่ย หลังสุดท้ายแหละก่อนไปหาทีมงานเขาเนาะ นี่ คนนี่โอ้ นกอันนี้ นกขี้เงินเนาะนี่ โอ้หลังสุดท้ายก็ยังมานอยู่ทุกคน ขักสุดเนี่ยนี่ เอาหลังนี้ก็ ยามหลังนี้แล้วออกไปทาทีมงานอยู่ทาง กินข้าวกินน้ำได้จึง เลาะยามต่อทุกคน ว่ารอบนี้เราพอดีเราใส่แล้วเนาะ เราใส่แล้วพอดี พอมันโดนเนาะเราก็เลยยามกลับไปเนาะ ยามกับดักเราวนมา แล้วก็หอบนี้ก็ไปกินข้าวกันเนาะแล้วจึงยามตื่มอีกหอบหนึ่ง ไปเนาะทุกคน ออกมาทาง ยังบ่เห็นทีมงานมาอยู่เนาะ ช่างท้ายบ่เนี่ยเลยบอลเขาตัดไหมนะ ทีมงานตัดไหม ช่างท่าอยู่นี่เนาะ โคตรเมื่อยเลย นี่ภูเขาขึ้น เฮาออมไปทางพุทธบ้านเฮามาเฮาออมมานี่ลงมานี่ โคตรเมื่อยเลย รอบแรกเฮายามมา ในตัวนี้เนาะกระจรสองตัว นกอันนี้สองเลยก็ นกพอดีสองสี่ห้าห้าเนาะตัวนี้สองตัวเป็นเจ็ด นี่ ตอนนี้ยังนั่งท่าทีมงานอยู่เนาะ ท่าทีมงานมาก่อนจึงไปหาซอก ปิ้งนกกินข้าวเนาะไปเฮ็ดแนวกินเนาะ ได้ตัวนี้สองตัวเสยหมานอยู่ทุกคนมื้อนี้ ทุกคนตอนนี้ก็ทีมงานมาพบหน้าพบตาแล้วเนาะ กับปิ้งนกกินข้าว ไผก็ได้นกหลายอยู่ได้ ทีมงานทั้งนี้นะเขาจับคอเสื้อมานุ่งด้วย ขึ้น
<laughs> กูก็คิดว่ามันอ้วน
เนี่ยทุกคนปิ้งนกกินข้าวแล้วก็พยายามกับดักต่อเนาะ นกเฮามาเลยสองตัวจะน้อยเขาปิ้นกองเสื้อกะ อ๋อทุกคนขออนุญาตกินข้าวกันเนาะนกกระชุกเลยมัน ไปเจอกันตอนยามกับดักอีกเนาะตื่ม ที่ว่าสิมานบอกสิได้ตัวเนาะ หลังจากเขากินข้าวกินอันนั้นแล้วเนาะทุกคนพักผ่อนแล้วก็ มากูกับดักเลย มาลาให้กระทึกเลยตัวนะ นี่ กูกับดักเลย เก็บเดินทางกลับแล้วบัดนี้ทุกคนเลย พอใกล้ค่ำเลยเนาะ กับดักอะ กูได้สาม กูได้สี่ลางเลย กูลางต่อไปเนาะทุกคน เพราะว่า ใกล้ค่ำแล้วเนาะเขากินข้าวแล้วกันเลยกะ ถ้าทีมงานมาบักโดน จะไปเลาะกูกับดักก่อน ทีมงานเขาก็ไปกูกับดักหมดเลยเนาะ โอ้ถึกเลยเนาะทุกคน โอ้ถึกครับ ลั่นก่อน กับบอลนี้บ่เห็น โอ้ทุกคนพี่ ตกอยู่พี่ โอ้หมดแดงซ้อยมาเลย นะ หมดเลย โอ้ หมดแดงเฮ็ดหมดเลย ดู ทุกคน หมดแดงจืดหมดเลย โอ้ บ่ตกมาไกลๆเนาะ โอ้ กูใกล้ชิมเมื่อไหร่ครับกันทุกคนเอ้ย ห่างกับบันทึกแต้มแรกนี่ แต้มแรกตอนกูเนาะ ใกล้ชิเมื่อเลยเนาะทุกคนเอากูกลับมา มันลุ้นว่างหลังนี้เนาะ อ้าวทุกคน ถึกโตนั้นอีกเลยนี่ ถึกกระจรอีกเลย นี่ทุกคน โอ้ มาอีกเลย ตัวที่สองเนาะวังนี่ ตอนเขาพยายามตอนเช้าถึกตัวหนึ่ง มาวันนี้ถึกอีกตัวหนึ่งทุกคนนี่ โอ้ตัวใหญ่เติบเลย ใหญ่กว่าตัวเมื่อเช้านี่ ทุกคนเอ้ย โอ้หมานอีกรอบแรงกับหมาน รอบกูเมื่อเนาะ หมานอีกแล้วทุกคน ไอ้กระจรอีกเลยเนาะนี่ ตัวบักใหญ่เลย สองตัวแล้วบอล สองตัวกับตัวนี้เป็นตัวเป็นแต้มที่สามเนาะสำหรับกระจรเนาะแต่บอลนี้ได้สองตัวแล้วมื้อเช้านี้ก็ได้ตัวหนึ่ง มาวันนี้ก็ได้ตัวหนึ่ง โอเคเนาะทุกคนไปยามหลังต่อไปเนาะ เมื่อกี้เขากะยามกะคือกระจรเนาะทุกคน ก็มาลุ้นหลังนี่น้ำกันอีกเนาะ นี่ใส่ไว้อยู่เทิงนี่แหละมาชิมานวะทุกคน ทางก็เป็นภูเนาะขึ้นมา ขึ้นยากเติบ อ้าวทุกคน เห็นนิ่มๆโตยังอยู่เนาะพุ่น อยู่พุ่น พุ่นเห็นว่าทุกคนพุ่นพุ่นพุ่น ถืออีกเลย เป็นกระจรอีกเนาะตัวนี้ก็ นี่ นี่นี่นี่โอ้ นี่ทุกคน เอาอีกแล้วจัดอีกแล้วจัดอีกแล้วหมานหมาน นี่ นี่จัดอีกเลย หนีบเลยเข้าหัวเลย พูด แต้มที่สี่ของมือนี้ แต่ว่าแต้มที่สองตอนกูเนาะ เอากูมาได้สองแล้วยามตอนเช้าได้สองเป็นสี่เลย เอาจัดไปทุกคนเลย มันมาเลย โอ้ยยังอีกประมาณ สี่ห้าหลังเนาะกับดักเฮา ไป ไปลุ้นน้ำกันต่อไปเนาะทุกคน นี่แหละเก็บก่อนเก็บก่อนทุกคน ลุ้นไปไปลุ้นหลังต่อไปเลยเนาะ ตอนนี้ เหลือสองหลังสุดท้ายเนาะทุกคน มันลุ้นนำกันเบิ่งเนาะ ว่าสองหลังสุดท้ายสิหมานบ่ หลังนี้บ่เห็นกลับเลยเนาะ นี่ โอ้ มีแต่น้ำเกาะ นี่ทุกคนหมานอยู่หลังนี่ นี่ นี่นี่นี่ นกอันนี้เนาะ คนนี่ อีกหลังหนึ่งอยู่พุ่น แล้วเขาก็ออกลงไปทางเลยทุกคน ตอนนี้ก็ออกมาจากป่าเนาะทุกคนนี่ กับดักกูเสร็จไปเรียบร้อยเนาะนี่ ผลงานเฮา ยามเมื่อกี้ ได้นกตื่ม นี่ได้นกตื่มแล้วก็ได้โตนี่ตื่มสองโตเนาะ ได้ตื่มอีกสองโตกระจรเนาะ กำนวนเฉลี่ยเป็นสี่โตแล้วบัดนี้ ทุกคนหมานเติบเลยนี่ ก็ได้นกอีกเนาะน้อยหนึ่ง ตอนนี้ก็มีแต่ท้าทีมงานแล้วเนาะกูกลับ ออกมาหาเนาะแล้วก็ เดินทางกลับเลยเนาะทุกคน ผลงานทำมื้อนี้ก็ถือว่ามานอยู่เนาะ บรรยากาศยามแลงทุกคน ฟ้ามืดครึ้มเลย ฝนสิตกเลยเนาะ